สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างของโปรแกรม Scilab นะครับเพื่อที่จะ detect กระป๋องอาหารแมวนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ คือว่าเราจะ detect ว่า หน้าของแมวนะครับ มันเรียงตรงกันหรือเปล่า โดยมีอยู่ทั้งหมด 6 รูปนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 รูปที่มันตรงกันในด้านที่หน้าแมวตรงกัน แล้วก็อีกรูปหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นบาร์โค้ดตรงกัน รูปอื่นๆก็ กระป๋องอาหารแมวก็จะไม่ตรงกันนะครับ รูปหมายเลข 1 กับหมายเลข 2 จะตรงนะ อันอื่นจะไม่ตรง ใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Scilab ทำนะครับ อันนี้ผมก็เขียนโค้ดเอาไว้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาอธิบายโค้ดให้ฟังนะครับ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวทิ้งโค้ดไว้ใต้ description นะครับ ก็คือ ขั้นตอนแรกนะครับ เราดาวน์โหลดรูปภาพเข้ามาก่อนเนาะอันนี้เป็นตัวแปรเก็บรูปภาพไว้นะครับนี่ตัวแปรชื่อว่า ima นะครับคำสั่ง imread คือเอาไว้อ่าน ตัวไฟล์รูปภาพนะครับ อันนี้คือ directory ที่เก็บไฟล์รูปภาพอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นชื่อของรูปภาพนะครับ เป็น photo 01_result นะครับ อ่ะทีนี้เราก็โหลดรูปเข้ามา 3 รูปนะครับ รูปแรกเนี่ยก็คือ รูปที่แมวหันหน้าตรงกัน รูปที่ 2 ก็คือรูปที่ด้านบาร์โค้ดตรงกันนะครับ แล้วก็รูปที่ 3 คือรูปอะไรก็ได้ที่จะเอาเข้ามาทดสอบ อาจจะเป็นรูปที่ 1 2 3 4 5 หรือรูปที่ 6 ก็ได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างผมเอารูปที่ 4 ใส่เข้ามานะครับ จากนั้นก็ แปลงรูปครับ แปลงรูปจาก เดิมทีเนี่ยมันอาจจะมองว่าเป็นภาพขาวดำนะ แต่จริง ๆ มันคือภาพสีนะครับ เป็นชนิด RGB ก็สำหรับคำสั่งนี้ก็ RGB to gray อันนี้นะครับ ใช้แปลงภาพจากภาพชนิด RGB ให้เป็น gray หรือภาพสีให้เป็นภาพสีเทาเฉดสีเทานะครับ ไล่ตั้งแต่0ถึง 255 นะครับ ก็เก็บในตัวแปรใหม่ชื่อว่า ima_gray นะครับ เป็นชนิดรูปสีเทา นะทั้ง 3 รูปเลย ต่อมานะครับ ก็ทำการเปลี่ยนจากรูปสีเทานะครับ ให้เป็น รูปสีเทา เปลี่ยนจากรูปสีเทาให้เป็นรูปสีเทาชนิด 8 บิตนะครับ ก็ ใช้คำสั่ง unit 8 นะครับก็จะเปลี่ยนกลายเป็น image gray นะครับ 8 บิตนะครับ ต่อไป ก็จะมาถึงในส่วนที่ จะแปลงรูปนะครับ จากรูปสีเทาให้กลายเป็นรูปสีดำนะครับ ก็ทำทั้ง 3 รูปเลยด้วยคำสั่ง im to bw นะครับ โดยผมตัด threshold ที่100/255 นะครับ ก็คือเต็มสเกลที่ 255 นะครับ แล้วก็ รูปไหนต่ำกว่า 100 นะครับ ก็ พิกเซลไหนที่มีค่าสีต่ำกว่า 100 นะครับ ปัดเป็น 0 ค่าไหนที่ มีค่าตั้งแต่ 101 ขึ้นไปก็ปัดเป็น 255 เลย เราจะได้ 2 สีเป็นสีขาวกับสีดำที่ตรงนี้นะครับ ทั้ง 3 รูปเลยนะครับ แล้วทีนี้ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เป็น ขั้นตอนที่ เอาไว้เช็คกันนะครับ ว่าตกลงมาแล้วมันตรงกันหรือเปล่า เพราะว่าเราให้รูปต้นแบบตั้งแต่ด้านบนนะครับ รูปที่ 1 กับรูปที่ 2 นะครับ อันนี้เป็น template ที่ 1 ก็คือแบบที่ 1 อันนี้แบบที่ 2 นะครับ เป็นแบบหน้าแมวตรงกัน แล้วก็เป็นแบบ ที่บาร์โค้ดตรงกันนะครับ อันนี้ ก็ ใช้คำสั่ง corr แล้วก็ 2 นะครับ คำสั่งนี้ก็จะเทียบระหว่างรูปนี้กับรูปนี้ว่ามันเหมือนกันไหมนะครับ ก็คือรูป A กับรูป C นะครับ นี่ image A image C ดูว่าเหมือนกันไหม แล้วก็เก็บคำตอบไว้ในตัวแปร template 1 เช็คนะครับ ก็คือเช็คด้านหน้า ต่อมา template 2 เช็คก็คือ เทียบระหว่างรูป B กับรูป C นะครับ เพื่อที่ดูว่ารูปที่ส่งเข้ามาเช็คเนี่ยมันคือรูปบาร์โค้ดตรงกันไหมนะครับ เก็บไว้ก่อน ทีนี้ มาสู่ขั้นนี้คือ กระบวนการทางตรรกศาสตร์นะครับ ก็ มันไอเจ้า CORR 2 เนี่ยคำตอบที่ได้ออกมาจะอยู่ มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะครับ 0 ก็คือ 0% 1 ก็คือ 100% เช็คว่ามันเหมือนกันแค่ไหนนะครับ ให้คำตอบออกมาเป็น ค่า 0 ถึง 1 นะครับ ผมก็ตั้งเงื่อนไขไว้ครับว่าถ้าเกิดว่าเช็ค condition 1 แล้วเนี่ย มันมีความใกล้เคียงมากกว่า 0.9 นะครับ ก็คือเกือบเหมือนเนี่ย ผมก็จะให้คำตอบมันมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ เลื่อนโทษทีอ่ะมันจะมีค่าเท่ากับ 1 เนาะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้ค่าคำตอบเป็น 0 นะครับ แล้วก็อันนี้อีก condition หนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าไอการเช็คกับรูปด้านหลังนะครับ รูปบาร์โค้ดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีความใกล้เคียงมากกว่า 0.9 นะครับ ก็ให้result 2 นะครับ เท่ากับ 1 หรือเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้เป็น 0 จากนั้นแล้วเมื่อเราได้คำตอบของทั้ง 2 กรณีออกมาแล้วนะครับ เรามาพูดถึงคำสั่ง handle นี้ก่อน คือสุดท้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้มันแสดงสถานะว่าใช่หรือไม่ใช่อยู่บนตัว อุปกรณ์จริงก็คือ Arduino ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นUno R3 มันจะมี built-in LED อยู่ตรงเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันสว่างจะเป็นสีส้ม อยู่ที่พอร์ตหมายเลข 13 ทีนี้เราต่อสายตัว serial port อยู่นะครับ เราก็ต้องมาเปิดพอร์ตก่อน วิธีเปิดพอร์ตใช้คำสั่งนี้ครับ handle open serial นะครับ ก็คือการเปิด serial port 1 นี่คือตัว Arduino ตัวที่ 1 นะครับ แล้วก็ 4 เนี่ยคือผมเช็ค COM port แล้ว อันนี้ต่อ COM port 4 อยู่นะครับ อันนี้เป็น baud rate นะครับ 115200 นะครับ ต้องเช็คเนาะ ถ้าใครไม่ใช้ตัว Uno อาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ทีนี้ก็เอามาค่าเมื่อกี้นี้มานะครับ result 1 อันนี้คือคำสั่ง or นะครับ แล้วก็ result 2 result 1 ก็คือเช็คด้านหน้า result 2 คือเช็คด้านหลังนะครับ ถ้าอันใดอันหนึ่งถูกนะครับ ให้เก็บ ถ้าเกิดว่าอันใดอันหนึ่งถูกตามหลักการของ or นะครับก็ให้สั่ง Arduino นะครับ pin ที่ 13 on มันเป็นยังไงก็อันนี้คือคำสั่งไปที่ Digital Out ของ Arduino นะครับ Handle นี่คือคำสั่งเนาะแล้วก็ 13 นี่คือ pin ที่ 13 แล้วก็ 1 นี่คือ Logic On ถ้า 0 เป็น Logic Off นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเช็คแล้วเนี่ย มันตรงไม่ว่าจะเจอด้านหน้าแมวตรง หรือจะเจอบาร์โค้ดตรงก็แล้วแต่ให้ไฟมันสว่าง แล้วก็แสดงสถานะ pass อยู่ที่ command window นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะแล้วก็อันนี้คือถ้าเกิดว่าเช็คแล้วเนี่ยไม่ตรงทั้งคู่เลยก็จะมาสู่ condition นี้ก็คือที่ LED ก็ไม่ต้องสว่างเนาะแล้วก็แสดงสถานะของ fail นะครับ ก็คือไม่ตรง สุดท้ายแล้วเนี่ยเราไปเปิดพอร์ตการเชื่อมต่อ serial port แล้วเนาะเราก็ควรจะปิดด้วยนะครับ มันจะได้ทำคำสั่งอย่างอื่นได้ ไม่งั้นมันจะทำอย่างอื่นต่อไม่ได้ แล้วก็จบโปรแกรมอยู่ที่นี่นะครับอ่ะอันนี้คือรูปกระป๋องแมวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ command window นะครับ เดี๋ยวมันจะแสดงfail หรือว่า pass ที่ตรงนี้นะครับอ่ะเรามารันกันให้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวผมยกเลิก magnify นิดนึงโอเค เรามารันกันเลย ตอนนี้ผมใส่รูปที่ 4 เข้าไปนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง รูปที่ 1 หน้าแมวตรง รูปที่ 2 บาร์โค้ดตรง รูปที่ 4 อันนี้จะไม่ตรงนะครับ อ่ะ แล้วเราลองมารันดูนะครับ จะรันก็กดที่ตรงนี้ได้เลย execute นะครับ กดปุ๊บ error error ตรงไหน อ๋อ พอดีคำสั่ง error เมื่อกี้นะครับ มันบอกว่ามันหาไฟล์ที่อยู่ใน directory เนี้ยไม่เจอ พอดีเมื่อกี้ผมไปย้ายที่มันผมใส่เข้าไปในนี้ เดี๋ยวผมดึงกลับออกมาที่เดิมก่อน ใครย้ายที่ก็ระวังกันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมดึงกลับไปไว้ที่เดิมก่อน คลิกขวา cut แล้วก็เอากลับไปไว้ที่เดิมเนาะ โอเค ทีนี้น่าจะรันได้แล้ว เดี๋ยวผมขอเนี่ยเคลียร์นิดนึงนะครับแท็บหา CLC นะครับ โอเค เอาใหม่ครั้งหนึ่งกด execute อ่ะ อันนี้ก็จะ fail นะครับ fail ก็คือตัวกระป๋องที่4อ่ะไม่ตรงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทดลองใส่เป็นรูปของกระป๋องที่ 1 เข้าไปดูนะครับ เพราะว่าหน้าแมวมันจะตรงกันอ้าวรันครับ ผลออกมาคือ pass นะครับ แล้วก็ตัวไฟ LED 13 สว่างนะครับ